ค่ะ ผักคุณย่าก็จะใช้เป็นอันพริกหยวกนะคะมื้อนี้ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อน เฮ็ดแบบง่ายๆนะคะพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ นี่นะคะ พริกกับกระเทียมนะคะ เราก็ตำประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตำประมาณนี้นะคะ ปิดกระทะก่อนนะคะ ปิดกระทะก่อนนะคะ นะคะ ให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะคะ อันนี้คุณย่าทำการวอร์มกระทะ วอร์มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ มาล้างนะคะ ล้างกระทะอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเมนูผัดเผ็ดหมูป่านะคะ ผัดแบบง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องยุ่งยากนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ บ่ต้องหลายเด้อ น้ำมันเด้อ ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ พอน้ำมันเริ่มฮ้อน เฮากะบ่ต้องเดือดคักนะคะ น้ำมัน ใส่พริกนะคะ อันนี้พริกนะคะ ใส่พริก พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เฮาตำไว้ พริกกระเทียม อนุญาตนะคะ ใช้มือ จากนั้นเฮาก็ใส่หมูป่านะคะ เฮาก็ใส่เนื้อหมูป่าเลย แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้เนื้อหมูป่ามันสะดุ้งจักนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ เฮาปรุงรสนี่แล้วแต่มักนะคะพี่น้อง มักว่าสิอยากได้หวาน คุณย่าใช้ 1 ช้อนนะคะ ช้อนบ่เต็มนะ ช้อนไม่เต็ม จากนั้นก็คนนะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งจานนะคะ บ่ได้เฮ็ดหลาย หนึ่งจาน ถ้าแม่นพี่น้องมีนะคะ มีน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำนะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ เติมน้ำนิดนึง หรือว่าน้ำธรรมดาเฮาก็ได้นะคะ น้ำธรรมดา ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้หมูสุกพักหนึ่ง ถ้าว่าหมูสุกแล้วนะคะ เฮาก็ทำการใส่เลยนะคะ อันดับแรกก็ใส่พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ ย่าใส่พริกหยวก สำหรับใบมะกรูดเนี่ยให้ใส่ทีหลังนะคะ ใบมะกรูดใส่ทีหลัง ใส่หลังจากที่เฮาผัดผักอันนี้สุกแล้วนะคะ ใบมะกรูดคุณย่าใส่แบบฉีกนะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับผัดเผ็ดหมูป่า เฮ็ดแบบง่ายๆ แต่ว่านี่ อู้ แซ่บเวอร์เลยพี่น้อง แซ่บนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานเลย